รัฐมนตรีเฮ้งส่งที่ปรึกษาลงพื้นที่เยี่ยมติดตามคุณภาพชีวิตผู้ประกันตนที่ทุพพลภาพ ตำบลคลองครุ จังหวัดสมุทรสาคร วันที่ 22 กรกฎาคม 2565 นายสุชาติ ชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน มอบหมายให้นางธิวัลรัตน์ อังกินันท์ ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ลงพื้นที่เยี่ยมติดตามคุณภาพชีวิตผู้ประกันตนที่ทุพพลภาพ พร้อมมอบสิ่งของแก่ผู้ประกันตน ตามโครงการ ประกันสังคมเยี่ยมผู้ทุพพลภาพ เพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้กับผู้ประกันตนที่ทุพพลภาพ นายประสาทชาวบ้านไร่ อายุ 54 ปี ผู้ประกันตนมาตรา 33 ในพื้นที่ตำบลคลองครุ อำเภอเมืองสมุทรสาคร จังหวัดสมุทรสาคร ในการนี้นายบุญสงค์ ทัพชัยยุทธ เลขาธิการสำนักงานประกันสังคม ได้มอบหมายให้นางรัชนี ผู้พร้อมพันธ์ ประกันสังคมจังหวัดสมุทรสาคร และหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดสมุทรสาคร ร่วมลงพื้นที่ในครั้งนี้ด้วย
ค่ะวันนี้นะคะได้รับมอบหมายจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะคะ ลงพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครเพื่อที่จะลงมาดูผู้ป่วยทุพพลภาพ วันนี้เราได้มาบ้านของคุณประสาทนะคะ ซึ่งคุณประสาทเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 นะคะ เนื่องจากคุณประสาทได้รับอุบัติเหตุตั้งแต่ปี 2539 นะคะ ทางประกันสังคมเราได้ดูแลมาตั้งแต่ปี 2540 จนถึงปัจจุบัน เป็นเงินจำนวน 800,000 กว่าบาทนะคะ ซึ่งคุณประสาทจะรับเงินเป็นรายเดือนนะคะ ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน มอบกำลังใจมาให้ด้วยกับครอบครัวของพี่ประสาทนะคะ แล้วพอมาถึงก็เจอคุณแม่นะคะ ซึ่งติดเตียงแล้วก็พี่สาวนะคะ ซึ่งยังทำงานอะไรไม่ได้เพราะต้องดูแลผู้ป่วยทั้งสองคนนะคะ ทางเราก็จะให้ทางจัดหางานเข้ามาดูแลเรื่องงานที่จะให้มาทำที่บ้านค่ะ
พร้อมมอบสิ่งของแก่ผู้ประกันตนตามโครงการประกันสังคมเยี่ยมผู้ทุพพลภาพ ตามนโยบายกระทรวงแรงงาน เพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้กับผู้ทุพพลภาพและครอบครัวของนายประสาทชาวบ้านไร่ อายุ 54 ปี ผู้ประกันตนมาตรา 33 ทุพพลภาพเนื่องจากประสบอุบัติเหตุทำให้ได้รับการบาดเจ็บกระดูกสันหลังหัก สูญเสียการเคลื่อนไหวตั้งแต่ระดับเอวลงไปปัจจุบันมีแผลกดทับบริเวณก้นกบ สามารถเคลื่อนไหวได้ โดยใช้แขนทั้งสองข้างช่วยพยุงตัว เป็นผู้ทุพพลภาพ ตั้งแต่วันที่ 8 ธันวาคม 2540 ได้รับเงินทดแทนการขาดรายได้เดือนละ 2,805 บาทตลอดชีวิต จนถึงปัจจุบันได้รับเงินทดแทนการขาดรายได้แล้ว เป็นจำนวนเงิน 827,475 บาท
ขอขอบคุณประกันสังคมและกระทรวงแรงงานที่ได้ให้ช่วยเหลือดูแลมาตลอด ขอขอบคุณท่านสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานที่ได้ช่วยเหลือมอบสิทธิประโยชน์ดูแลรักษาตลอดมาครับ
สำนักงานประกันสังคมพร้อมดูแลผู้ประกันตนทุพพลภาพให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี เพราะผู้ประกันตนทุกคนคือครอบครัวประกันสังคม